โอ้ นี่ครับ โอ้ กรอบนะครับ ข้างนอกกรอบ กรอบได้เลย สุกได้ที่เลยครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ นี่ครับ สุกนะครับ โอ้โห น้ำลายหกเลย สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำปีกไก่ทอดเกลือนะครับ อันนี้เป็นปีกกลางนะครับ ซื้อมาน้ำหนัก หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้อง ไม่ต้องแล่ไม่ต้องบั้งเลยนะครับ เราก็เอามาล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับ ล้างเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาหมักนะครับ ปีกไก่ หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้เราจะใส่เกลือไป หนึ่งช้อนนะครับนะครับ อ่า ก็โรยเกลือไปนะครับ หนึ่งช้อน อ่า ต่อไปเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอีกหนึ่งช้อน อ่ารสดีนะครับ ใส่รสดีไปอีกหนึ่งช้อนครับ อ่า แล้วก็โรยพริกไทยนะครับ โรยพริกไทยพอ พอเหมาะนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ อันนี้เราจะหมักไว้อย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ว่ารีบหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่รีบนะครับ ถ้าไม่รีบก็หมักไว้นานนิดนึง ก็อาจจะประมาณสัก อ่า สามชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ารีบก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีก็น่าจะได้แล้วล่ะครับ ครับ ครับ หลังจากหมักไว้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบแป้งสาลีนะครับ ก็ใส่บางๆนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ให้พอประมาณให้พอดีนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันคลุกเคล้าแป้งได้นะครับแป้งไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เราจะใส่แค่บางๆนะครับ คือเวลาทอดออกมาเนี่ย มันจะได้ไม่หนามากนะครับ คือประมาณว่าให้มันกรอบนิดหน่อยนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ใส่แป้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับ ก็เป็นทอดปกตินะครับ ไม่ ไม่ต้องใช้แป้งทอดกรอบก็ได้ครับ ระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำมันรอไว้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ อ่าหลังจากเราคลุกเคล้าจนได้ที่แล้วนะครับ ก็พอดีกับ อ่าน้ำมันเราก็เดือดพอดีนะครับ
เอาด้านหนังลงด้านหนัง
อ่า เอาด้านหนังลงนะครับ เอาด้านหนังลงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวหรี่ไฟหน่อยนะครับ ต้องเบาไฟหน่อยไฟกลางๆนะครับ ไม่งั้นเราจะ ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกนะครับ ต้องหรี่ไฟกลางๆนะครับ นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้เป็นหม้อทอดนะครับ เพื่อที่น้ำมันมันจะได้ท่วมนะครับ น้ำมันจะได้จะได้ท่วมไก่ มันจะได้สุกทั่วถึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า คราวนี้เราก็ปรับไฟนะครับ ให้ไฟกลางๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ดูจากสีของปีกไก่นะครับ อ่าสีมันเริ่มสุกแล้ว มันเริ่มขาวๆเริ่มสุกแล้วนะครับ เริ่มไม่เริ่มไม่ไม่ไม่มีเลือดแดงแล้ว คราวนี้เราก็ค่อยๆกลับนะครับ ก็คนคนกลับด้านนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ ตัวปีกไก่มันจะเริ่มตึงแล้วครับ มันจะตึงละหนังตึง สีมันจะขาวแล้วครับ ไม่ไม่มีเลือดแล้ว ครับ อ่าตอนนี้ไก่ก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ เราก็เตรียมที่จะตักขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ เหลืองได้ที่แล้วครับ ก่อนที่จะตักนะครับ เราก็จะเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไก่อมน้ำมันนะครับ ปรับเร่งไฟขึ้นนิดนึง อ่า เสร็จแล้วเราก็จะตักเลยครับ
แม่ บีบิ๊กไม่ยอมเล่นกับพี่แจนครับ
อันนี้ก็ใส่ ตะแกรงนะครับ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ ใส่ตะแกรงนิดนึง หรือว่า บางท่านอาจจะใช้กระดาษทิชชู่รองที่จานก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ตะแกรงก็ใช้ทิชชู่รองที่จานก็ได้นะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ กรอบนะครับ ข้างนอกกรอบ กรอบได้เลย สุกได้ที่เลยครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ นี่ครับ สุกนะครับ โอ้โห น้ำลายหกเลย
อันไหน
มาเลย
เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นไหนดีแล้วนะ
กัดก่อน
ครับ กินเลยครับ
โอเค ผมคิดว่าเอาชิ้นนี้ดีกว่า อืม
กรอบมาก กรอบมาก
อืมเสียงดัง
กรอบนุ่มหอมอร่อย
กรอบมาก กรอบมากครับ
กรอบนุ่มนอกใน
ครับ อ่า
กรอบนุ่มหอมอร่อยดี
ครับ
มามาชนมาชนไก่กันก่อน
อ้าว เด็กๆชอบครับ เมนูนี้เด็กๆชอบ กรอบครับ อ่า
อืม อืม
ดู
อร่อยไหมครับ น้องบิ๊ก
อร่อย
อร่อย
ดูทุกคน
บี อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยครับ อร่อย อ้าว
กินคู่กับผัก
อ้าว พี่เจแปนอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากครับ สำหรับเมนูปีกไก่ทอดเกลือนะครับ
ดูนะ อืมดูทุกคน
หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ